สวัสดีครับ นี่มาใหม่อีกคนหนึ่งคือเป็นคนผมไม่เรียกชื่อหรอกครับเพราะกลัวติดตามนี่เยอะ อันนี้เขาก็บอกเป็นแฟนคลับ เขาเรียกแฟนคลับตัดผม อันนี้ผมยังไม่ตัดผมให้ดูนะครับนี่ ผมยังไม่ตัด เขาจะมาตัดทรง เสยยาวเนาะครับเนาะ
จ้าจ้ะ
อันนี้มันยังไม่ตัดผมมันงอนๆหยิกๆอย่างนี้ผมจะตัดให้ดูทรงเสยนะครับ ทรงเสยยาว วิธีตัดของผมก็อย่างนี้นะครับขอโทษแขกแล้วก็ขอโทษนะครับก็พูดกับเขาดีๆอย่างนี้แหละ อย่าไปฆ่าไปเกงเขาก็พอแล้วเนาะ วิธีตัดของช่างอ้อน ดูนะครับ
มาจากไหน มาจากไหน
เราเล่นน้ำไอ้ปาร์ตี้ข่อยเด้ เวลาปาร์ตี้
วิธีตัดของช่างอ้อนเนี่ยเขาจะแบ่งผมจากมุมหน้าผากเนี่ยมาครึ่งรอบหัวเลยนะครับดูนะครับ เอาหวีกรีดอย่างนี้เบาๆมือเบา แบ่งมารอบหัวเลยอย่างนี้
ยังตอน
นี่เห็นไหมครับ
เฮ็ดพร้อมจมพร้อมอิหยังเจ้า
กำลังทำทีวีอยู่ ทำไลฟ์สดอยู่
เด็กน้อยกลุ่มนั่นโทรมาบอกว่านี่
ยังครับ
นี่
ยังไม่โทรมาเลยครับ
โทรสิมาฟังกันนะ
ครับยังไม่โทรมาเลยครับ
แล้วง่ายบ่นี่
บอง่ายแล้วครับประมาณ30 นาทีครับ เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะครับ ประมาณนั้นแหละครับ
มันมีที่เด็ดมาหาอีก
มันยังคุยไม่ได้ตอนนี้กำลังทำ YouTube อยู่ครับ
ลอตเตอรี่มีย่างลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ก็ยังไม่มาครับ
ฮะ
ยังไม่มาครับผมกำลังทำงานอยู่ครับ ผมพูดเพราะที่สุดเลยในบรรดาผมไม่เคยพูดขี้หลีเลยนะครับ
เรื่องกับคนเด้
อันนี้วิธีการแบ่งผมของช่างอ้อนนะครับ เราแบ่งง่ายๆแล้วเราก็จับอย่างนี้หนึ่ง กึ่งกลางใบหูมารอบหลัง เสร็จแล้วก็ทำอย่างนี้ปึ๊บ พับไว้อย่างนี้ ไว้อย่างนี้ไม่ต้องถ้าใช้กิฟเราก็ใช้กิฟตัวนี้ กึบ ถ้าเราไม่ใช้กิฟเราก็ใช้ตัวนี้ ครอบขึ้นมา ทีนี้เรามาดูผมด้านหลังผมจะตัดเป็นไกด์ไลน์ว่าเสือยาวเนี่ย แบ่งผมเป็นสามแบ่งผมช่อเดียวแต่เราแบ่งออก กึ่งกลาง ศีรษะ ดูนะครับ จากนี้มากึ่งกลางศีรษะ แยกออกเป็นสองส่วนให้ได้ตรงมุมท้ายทอยพอดี นี่คือหลักการครับ เสร็จแล้ว สองมุมนี้เราจะตัดดึงไปหาแก้มฝั่งนี้ก็ดึงมาหาแก้มดูนะครับวิธีตัดของช่างอ้อน โทษนะครับ เข้ามายืนใกล้ๆก็ได้นะกองเชียร์
คงจะอะไรดูทางหลังจะโค้งว่ะ
นี่นะครับทรงเสยยาวเนี่ยเราจะดึงผมมาด้านข้างอย่างนี้ เอาปลายหวีนี่จิกกระไหล แล้วตัด ปลายหวีของเราเนี่ย อันนี้ก็มาจิกกระไหล เล็งเข้าไปใส่โหนกแก้มดูนะครับเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ เฉพาะผมด้านข้างซ้าย ข้างขวาเนี่ยเหมือนกันดึงมา หาไหล่เราเนี่ย ฝั่งหน้าดึงมาโหนกแก้ม ดูนะครับ มันจะเป็นเสือยาวเลยไม่เชื่อลองทำดู ดูเหมือน จะยากแต่มันก็ไม่ยาก โหนกแก้ม คำว่าเสือยาวนี่ต้องอย่าทิ้งโหนกแก้ม บอกชาวเน็ต ครับนี่ผมทำให้ดูข้างนี้ก่อน แล้วก็เสยขึ้นไปเหนือริมใบหูหงายฟันหวี30 องศา แล้วก็สวนกลับไปอย่างนี้นี่มันจะเป็นเสยยาวแล้ว เห็นไหมครับด้านหลังอยู่เท่าเดิม นี่ดูข้างหลังใบหูนี่ก็เอาไว้ติ่งหู เสยขึ้นไปเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะครับเนี่ย เขี่ยออกมาอันที่เขารัดยางไว้ก็ต้องเขี่ยออกมาแล้วก็มาดูว่าเอ๊ะเสยยาวนี่มันจะเป็นอย่างนี้จริงๆนั่นครับเป็นแล้วครับเนี่ยได้ guideline แล้ว ทีนี้เรามาดูด้านบน นั่นเป็น guideline แล้วดูฝั่งขวาทีนี้ดูฝั่งขวาก่อนฝั่งขวาก็ทำเช่นเดียวกัน ครับเนี่ย ดึงมาโหนกแก้มดึงมาโหนกแก้มปึ๊บ ฝั่งนี้เราเอาไหล่เป็นแบบแล้วก็ตัดส่วนที่เกินไหล่ออก โหนกแก้มเอาปลายหวีไปชนอย่างนี้นี่พอเราหวีมาปุ๊บ เราเอาโหนกแก้มเนี่ยเป็นแบบแล้วก็ตัดปุ๊บ โดยไม่ต้องคีบไม่ต้องอะไรทีนี้เราหวีมามันก็เป็นเสยยาวเป็น guideline แล้ว อันนี้ยังไม่พอเราก็แบ่งลงมาอีกดูนะครับ เขี่ยลงมาอีกพอเราได้ guideline ตรงนี้เราจับดูอย่างนี้นะครับเอาถือที่เลี้ยง เดี๋ยวจะให้ดู guideline นิดนึงว่า ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยต้องเท่ากันฝั่งขวาจะยาวกว่าอยู่ตอนนี้ จับอย่างนี้แล้วมาทบมาหากันตรงกลางมันจะพอดีเลยตรงนี้เอาออกอีกนิดนึงโทษนะครับ แกจะชอบเลยทรง นี่เราได้ guideline เท่ากันทั้งสองข้างดูนะครับเนี่ยดูอย่างนี้จับดูอย่างนี้จับดูอย่างนี้ทั้งนี้ยังยาวอยู่แล้วก็ซ้อนหวีเข้าไปแล้วก็ตัดออกแล้วก็ดึงดูทั้งสองข้างว่าไหล่เราเนี่ยก็เอาแค่ไหล่นะครับ นี่คือหลักการ นะครับ ครับอันนี้ผมทำให้ดูข้างหลังก่อนเสร็จแล้วสรุปให้ดูอีกทีหนึ่งครับครับนี่ที่ผมตัดเสยยาวเมื่อกี้นี้ขึ้นข้างหลังให้ดูก่อนด้านบนนี่ผมจะเอา3 นิ้วถึง3 นิ้วครึ่งนะครับนี่ ด้านข้างนี่ผมทำให้ดูเป็น guideline แล้วก็ตัดตาม guideline นี่แหละครับทรงเสยยาวที่ผมถ่ายให้ดูว่าเอ๊ะทำไมผมถึงเรียกเสยยาวเหตุผลถ้าเป็นภาษาฝรั่งเขาเรียก mullet mullet คือซอยรากไทร แต่ด้านหลังนี่เป็นอย่างนี้ด้านหน้านะครับดูด้านหน้า ด้านหน้านี่ผมก็จะบอกว่า ซอยรากไทรเนาะครับเนาะ เขาเรียกเสยยาวก็ได้ สองทรง นะครับ นี่ดู ผมตัดเมื่อกี้นี้กับยังไม่ตัดผมทำให้ดูว่าด้านข้างแบ่งผมซอยผมโหนกแก้มโหนกแก้มด้านบนยาว3 นิ้วครึ่งด้านหลังยาวเท่าไหร่ก็ได้ดูให้ชัดๆเลยครับเนี่ย ด้านหลังนี่เราจะเอาไว้ยาวครึ่งบ่า ครึ่งบ่าครึ่งหลัง ครึ่งบ่าครึ่งหลังได้เลยครับสวัสดีครับ